พระมะตูมขอละเว้นจากสังคม เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับดีเจมะตูมเตชิน ที่ตอนนี้เป็นพระมะตูมไปแล้ว โดยได้เข้าพิธีอุปสมบทไปเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาที่วัดโพธิ์ทอง โดยมีเพียงญาติและคนในครอบครัวเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้เดินทางไปร่วมงาน โดยพระมะตูมได้รับฉายาทางธรรมว่าพระโชติปัญโย ซึ่งการบวชเพื่อศึกษาพระธรรมในครั้งนี้ก็มีเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงและบรรดาแฟนคลับร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ อย่างก่อนหน้านี้ทางด้านของพี่สาวคนสนิทอย่างหนิงปณิตา ก็ได้มีการโพสต์ภาพบิณฑบาตครั้งแรกของพระมะตูม ซึ่งก็มีเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการหลายคนเลยละค่ะที่มาร่วมใส่บาตร แต่แล้วล่าสุดทางด้านของมะตูมก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวของตัวเอง ว่าจะละเว้นจากโซเชียลในช่วงระหว่างที่ตนเองนั้นเดินธุดงค์ที่อำเภอเชียงของ ซึ่งเป็นที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ ไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย โดยพระมะตูมได้เผยภาพของท่านเองที่กำลังเดินธุดงค์ในท่ามกลางป่าเขา และภาพที่กำลังนั่งสมาธิอยู่บริเวณหน้าถ้ำ พร้อมทั้งระบุรายละเอียดถึงเรื่องราวการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ โดยมีการระบุว่าอาตมาได้ธุดงค์ออกจากกรุงเทพมาที่อำเภอเชียงของ ด้วยความตั้งใจที่จะมาปฏิบัติและภาวนาจิตกับพระอาจารย์เอกชัย สิริยาโน โดยจะละเว้นโซเชียลจนกว่าจะออกจากสมาธิ หากใครต้องการติดต่อเรื่องด่วนให้แจ้งไปทางที่โยมหนิง ขอให้การฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันขณะของอาตมาเกิดประโยชน์สืบไปด้วยเถิด อนุโมทนามิ ถ่ายภาพและโพสต์โดยโยมอุปถาก ต่อมาทางหนิงผู้ซึ่งรับหน้าที่เป็นตัวแทนของพระในขณะที่กำลังเดินธุดงค์ก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ว่ารับทราบค่ะพระ ชื่นใจ อนุโมทนาบุญนะคะพระน้อง แฟนๆแห่อนุโมทนาบุญกันรัวๆเลยว่าอนุโมทนาครับ อนุโมทนาบุญกับเจตนาที่ตั้งมั่นของพระคุณเจ้าค่ะ สาธุสาธุ สาธุอนุโมทนาบุญค่ะ อย่างไรก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ